สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรยามว่าง by ป้าเทียนค่ะ วันนี้นะคะป้าเทียนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะป้าเทียนมาเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงฤดูร้อนนะคะ เพราะว่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดดอยคำค่ะ วัดพระธาตุดอยคำนะคะ ซึ่งมีหลวงพ่อทันใจที่ศักดิ์สิทธิ์มากป้าเทียนก็ ว่างเว้นจากการถ่ายคลิปนะคะ ในเรื่องการเกษตรนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปป้าเทียนจะพยายามลงคลิปของเรื่องเกษตรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พักเบรกนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดพระธาตุดอยคำกันค่ะ ไปไหว้หลวงพ่อทันใจศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เพื่อนๆติดตามชมกันนะคะ ก็จะมีร้านขายดอกมะลินะคะ เยอะมากเลย เริ่มเข้ามาเส้นในร้านก็จะบางตาลงแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนแรกๆนะคะป้าเทียนไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู ร้านขายมะลิทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ป้าเทียนก็มาแวะซื้อดอกมะลินะคะ เพื่อไปแก้บนนะคะ นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ นะคะ แล้ว ป้าเทียนก็มาถึงทางที่จะขึ้นไปวัดแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้ก็เมื่อกี้ป้าเทียนมาแวะซื้อดอกมะลิที่ข้างทางนะคะ ในชุดดอกมะลินี่ค่ะเขาก็จะจัด เขาถามเราว่าเอากี่พวงนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ป้าเทียนไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้เขาก็จะจัดพานให้เราตามจำนวนที่ อ่าที่เราบนไว้นะคะ ก็จะมี นี่ด้วยนะคะกรวยดอกไม้แล้วก็พานดอกมะลินะคะอุ้ย ถุงไม่ชัดเนาะ
โอ้ย
นะจะถึงวัดแล้วค่ะ
ย่นอะไรเนี่ย
ทางค่อนข้างชันนะคะเพื่อนๆ ขึ้นเขาลงเขานะคะ รถทุกคันก็จะใช้เกียร์ต่ำค่ะ แล้วจะมีป้ายบอกเป็นระยะนะคะว่า ขึ้นเขาใช้เกียร์ต่ำ อ่ะ ชันเลยค่ะเพื่อนๆค่อนข้างชันเลย มาไม่นานนะคะพักหนึ่งเราก็ ก็ถึงลานจอดรถนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแล จอดข้างล่าง นี่ค่ะก็จะมีลานจอด ถึงแล้ว ลานจอดรถแล้วนะคะ อันนี้เป็นดอกมะลิที่ป้าเทียนแวะซื้อมานะคะ ที่ ข้างทางนะคะ ก็จะมีร้านดอกมะลิเยอะเลย ราคาดอกมะลิตอนนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ อันนี้ร้านเขาก็จะจัดพานให้เรานะคะ ในพานเล็กอันเนี้ย เก้าสิบเก้าพวงค่ะ ก็จะเป็นใส่พานน้อยๆอย่างนี้นะคะ ก็จะมี กรวยบายศรีให้ ในนี้นะคะ ที่ป้าเทียนให้ร้านเขาจัดให้ตอนนี้ราคาสามบาทก็มีนะคะ มีสามบาทสี่บาทห้าบาทแล้วแล้วแต่ ที่เราจะเลือกค่ะ อันนี้ป้าเทียนก็ละเอ่อเลือกมา อ่าราคาพวงละสามบาทในนี้ก็จะมีอยู่สองร้อยพวงนะคะ
เพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน
ก็คือ
เพียงแต่เรานามสกุลนี้
ที่เขาเขียนคำแนะนำไว้คือถ้าเราจะบนนะคะเราก็จะต้องบอกว่ามะลิตั้งแต่ห้าสิบพวงขึ้นไปนะคะ
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ครั้งที่แล้วป้าเทียนเคยมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้ขอเถิด
อ่าป้าเทียนก็เลยมาแก้บนนะคะเดี๋ยวเราจะไปข้างในกันนะคะ
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ
นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาแล้วไม่เข้าใจนะคะทางวัดเขาก็จะมีกระจายเสียงนะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้จังหวัดแดนไกล
จะมีวิธี
เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เอ่อขอพรนะคะคำแนะนำต่างๆ เขาก็จะเปิดให้
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
อ่าฟังนะคะตั้งแต่ลานจอดรถเลยค่ะ เดี๋ยวไปข้างในกันค่ะ
แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกนี้ไปวางไว้ที่โต๊ะ
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดครับ เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชา
ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
อ่าตอนนี้เราจะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
เหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
อยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่า
เมื่อท่านบูชาเสร็จแล้วให้เอาพกติดตัวหรือเนื้อตะกั่วและขอกับเหรียญทุกวัน
ที่ทางร้านเขาเอ่อจัดพานดอกมะลิใส่ถุงให้เรานะคะก็ให้เราแกะ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
พานดอกมะลิออกจากถุงก่อนนะคะเดี๋ยวป้าเทียนแกะก่อนนะคะ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านั้น
นี่ค่ะ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวป้าเทียนจะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลาย
ค่ะ ตอนนี้ทำการยึดช่องป้าเทียนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ขอบนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ส่วนตอนนี้ป้าเทียนนะได้ทำการหายตัวไปแล้วนะคะ ป้าเทียนหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะก็ รอป้าเทียนมานะคะทุกคน
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกมาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่า
ตอนนี้นะคะ
ติดตัวทั้งหลาย
ป้าเทียนก็ทำการแก้บนเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
นำมาให้ท่านติดตัวตลอดข้ามคืนก็เหตุ
เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำว่า
การแก้บนก็เหมือนกัน
ถ้ามาไหว้
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกท่านว่า
มาแก้บนนะคะก็ให้แก้บนเสร็จสิ้นให้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ก็บูชา ดอกไม้ธูปเทียนชุดแรกนะคะเพื่อทำการแก้บนด้านในเสร็จแล้ว
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เมื่อเราแก้บนเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราจะบนต่อเราก็ออกมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย
ออกมาบูชาธูปนะคะจุดธูปอีกสามดอกค่ะ
แล้วก็กล่าวว่า
แล้วก็เข้าไปบอกชื่อด้านในนะคะ
สาธุ สาธุ
ว่า
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
เราชื่ออะไรนามสกุลอะไรแล้วก็มาขอพรอะไรอยู่นะคะถ้าเกิด
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
ว่าสำเร็จผลแล้วเราจะนำดอกมะลิ จำนวนกี่พวงนะคะ ที่จะ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดครับ
มาถวายในรอบต่อไปนะคะ ขั้นต่ำก็คือตั้งแต่ห้าสิบพวงขึ้นไปค่ะนะคะป้าเทียนก็ทำสองขั้นตอนนะคะ
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพระเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านั้น
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ ทำการบนใหม่ค่ะซึ่งตอนนี้สองขั้นตอนก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอลงไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน พระเจ้าทันใจตามที่ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
มีสแกนจ่ายด้วย
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้า ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้นำเข้าเหล่านี้เข้ามา ขอให้ข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป ครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอ
ทำอะไร
ซื้อลอตเตอรี่
บารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เปิดโชคเปิดลาภค่ะมาถึงแล้วนะคะพลาดไม่ได้เนาะ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
โชคเปิดลาภนะคะ ใบเดียวก็รวยได้ หกล้าน
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่าน